เฮาสิมาเฮ็ดน้ำยาขนมจีนตีนไก่พี่น้อง ต้มตีนไก่ก่อนจ้า หม้อเดือดเฮาก็ช้อนฟองออกเลยพี่น้อง ช้อนฟองตีนไก่ออกกันจ้า ต้มตีนไก่แล้วเฮาก็มาต้มปลาทูพี่น้อง ต้มปลาทู ไว้ตำใส่พริกแกง ส่วนผสมก็มี ส่วนที่เฮาสิใส่เนาะก็มีก้อนเลือด พริกแกง ปลาทูแกะเรียบร้อยแล้ว มีลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นปลาด้วย ตำ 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 พี่น้อง ตำ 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 ตำผสมกับพริกแกงพี่น้อง ผสมกับพริกแกง โอ้ ตำพริกแกง ตำพริกแกงกับอันปลาทูใส่กันพี่น้อง เคี่ยวกะทิให้แตกมันก่อน พริกแกง คั่วพริกแกงก่อนพี่น้อง คั่วให้มัน อันนี้ให้มันแตกมันก่อน เอาหางกะทิใส่เลยพี่น้อง หางกะทิใส่ ใส่ตีนไก่พี่น้อง เทตีนไก่ใส่ ว้าย โอ้โห เดือดปุ๊บปุ๊บปุ๊บพี่น้อง ใส่ก้อนเลือด ใส่ก้อนเลือด เอ้ย ใส่ลูกชิ้น อู้ ตาแซ่บบ่พี่น้อง ตาแซ่บ ตาแซ่บ แซ่บแซ่บ มาเด้อจ้า เด้อจ้า มาเด้อจ้าพี่น้อง ใส่หอมพี่น้อง ใส่หอม โอ้ย แซ่บนัวหลายพี่น้องเอ้ย เอาหอมใส่ สมัครพร้อม